ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวการ Battle กันนะฮะระหว่างเจ้าตัว vivo Y สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วแหละ แล้วก็จะเป็นตัว realme C สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของราคากันก่อนเพื่อนๆเจ้าตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยรูปร่างหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ส่วนตัว realme C สิบเอ็ด เนี่ยในส่วนของราคาพี่ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทาง Realme ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้เปิดราคาขายอย่างเป็นทางการนะอ่าแต่คาดว่าน่าจะประมาณ สามพัน กว่าๆซึ่งก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า สามพัน ปลายๆหรือว่า สามพัน ต้นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเทียบกันให้ดู สาเหตุที่ได้เอา vivo Y สิบเอ็ด กับตัว realme C สิบเอ็ด มารีวิวเทียบกันเนี่ยก็เพราะว่าเผื่อใครบางคนหางบราคาไม่เกิน สี่พัน บาทหรือ สามพัน ปลายๆประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวเทียบให้ดูเนาะเพราะว่าทั้ง Y สิบเอ็ด แล้วก็ C สิบเอ็ด เนี่ยเป็นรุ่นที่มีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นพวกร้านตู้โอเปอเรเตอร์ต่างๆ หรือว่าช็อป vivo ช็อป Realme นะครับหาซื้อง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสเปคเทียบกันให้ดูนะฮะว่าถ้างบ สี่พัน หรือ สามพัน ปลายๆเนี่ยเราจะซื้อตัวไหนที่มันจะคุ้มค่ากับเงินของเราที่สุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คผลคะแนน AnTuTu กันก่อนเลย Realme C สิบเอ็ด ฝั่งซ้ายนะ vivo Y สิบเอ็ด อยู่ด้านขวามือ คะแนนรวมเนี่ย realme C สิบเอ็ด ได้ไปทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน ส่วนตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ย เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนนะฮะ คะแนนของ ซี พี ยู realme C สิบเอ็ด ได้ไปทั้งสิ้น สี่หมื่นหกพันสิบห้า คะแนน คะแนนการ์ดจออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบห้า คะแนน ทางฝั่งของ Y สิบเอ็ด เนี่ย คะแนนของ ซี พี ยู สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบหก คะแนน คะแนนการ์ดจออยู่ที่ เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆนะครับ ดูซิว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่า ด้านล่างตัวเครื่องก่อนเลยแล้วกันฝั่งซ้ายมือสุดนะเจ้าตัว realme C สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับขนาด สามจุดห้า ตามมาด้วยไมค์ช่องเสียบสายชาร์จ ตัวนี้ยังคงเป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี อยู่นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นลำโพง เช่นเดียวกันเลยกับตัว vivo Y สิบเอ็ด นะ พอร์ตทุกอย่างนี่คือเหมือนกันมากๆ ซ้ายมือสุดจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะ ตามมาด้วยไมค์แล้วก็ตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จ ขวามือสุดจะเป็นลำโพง ฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับเจ้าตัว realme C สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นปุ่ม volume บวก volume ลบ แล้วก็จะเป็นปุ่ม power นะ vivo Y สิบเอ็ด เหมือนกันอีกแล้วนะฮะ ก็เป็นปุ่ม volume บวก volume ลบ แล้วก็จะเป็นปุ่ม power ส่วนด้านบนนะฮะ ทั้งคู่เนี่ยไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่อง realme C สิบเอ็ด จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะ ส่วนตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยก็เป็นช่องใส่ซิมการ์ดเหมือนกัน แล้วก็ทั้งคู่เนี่ยสามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตนะครับ นั่นก็คือสามารถใส่ได้แบบ สอง ซิมนาโน แล้วก็บวกอีก หนึ่ง Memory Card นั่นเอง ก่อนอื่นนะเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนเลย ต้องบอกว่าทั้งสองตัวนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ Realme C สิบเอ็ด นะครับ งานจะเป็นงานด้าน ส่วนตัว vivo วาย สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นลักษณะหลังเงานะฮะ ต้องบอกก่อนว่า Realme เนี่ยตั้งแต่มี Realme มาเลยเนี่ยเปิดตัวรุ่นไหนต่อรุ่นไหนจะต้องบอกว่าสร้างความฮือฮามากๆเพื่อนๆด้วยความที่แบบว่า Realme เขาเน้นราคาประหยัดสเปคตัวเครื่องเนี่ยเกินราคากันมาตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Realme C สิบเอ็ด เนี่ยพี่เอกต้องคาดหวังไว้สูงเหมือนกันแหละว่าสเปคมันจะต้องดีเกินราคาไปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาหลายๆรุ่นก็ต้องบอกว่าชื่นชอบกันทุกตัวเลยทีเดียว สเปคกับราคาคุ้มค่ามากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องก่อนเลย vivo วาย สิบเอ็ด ลักษณะหลังนะครับจะเป็นหลังเงาเลยนะ นี่วิบวับวิบวับกันเลยทีเดียวเห็นไหมแล้วมันก็จะมีลักษณะที่แบบว่าเป็นแสงพุ่งๆนะครับ เป็นลายเส้นแบบนี้ อ่า ก็ต้องบอกว่าสวยงามไปอีกแบบนะ ส่วนเจ้าตัว Realme C สิบเอ็ด นะครับ ขั้นตอนการผลิตของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากซีรีส์รุ่นก่อนค่อนข้างเยอะนะ โดยฝาหลังของ Realme C สิบเอ็ด เนี่ยใช้เครื่องแกะสลักเรเดียมโดยที่มีความแม่นยำแบบ ห้า แกนจากประเทศเยอรมนีเลยนะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย พร้อมกับการขัดอีก สามร้อย นาทีเพื่อนๆ ต้องบอกว่ารายละเอียดทุกอย่างนี่ค่อนข้างที่จะประณีตมากๆนะ แกะสลักออกมาเป็นเส้นโค้งกว่า สี่ร้อยห้าสิบ เส้น เกิดเป็นเอฟเฟกต์แสงที่สะท้อนแล้วก็สวยงามนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ การดีไซน์ของเขาเนี่ยจะป้องกันรอยขีดข่วนและก็รอยนิ้วมือได้ดีมากๆเลยนะแถบลายแนวขวางนะครับเนี่ยเส้นตรงตัวนี้นะอาจจะประกอบไปด้วยโลโก้ Realme นะครับแบบหนาสร้างความโดดเด่นแล้วก็กล้องเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมอ่าการดีไซน์ต้องบอกว่าแหวกแนวมากๆเลยโดยรวมเรื่องของการดีไซน์เนี่ยแล้วแต่คนชอบนะอันนี้บังคับกันไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นพี่ใหญ่นี่คือชอบดีไซน์แบบทาง Realme C สิบเอ็ด มากกว่าเพราะว่าหลังด้านเวลาจับเนี่ยคือชอบตรงที่มันไม่มีรอยนิ้วมือแล้วก็รู้สึกว่ามันจับแล้วกระชับมือมันไม่ลื่นนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของหน้าจอกันก่อนเลย เทียบกันดูซิเรื่องของจอเนี่ยตัวไหนเด่นกว่านะครับ Realme C สิบเอ็ด ชนิดของหน้าจอเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เพื่อนๆ ขนาดของหน้าจอ หกจุดห้าสอง นิ้วนะ ความละเอียดของหน้าจอ เอช ดี Plus ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ในส่วนของ vivo วาย สิบเอ็ด เนี่ยหน้าจอเป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เหมือนกัน แต่ว่าหน้าจอเนี่ยขนาดเล็กกว่านะ อยู่ที่ หกจุดสามห้า นิ้ว ความละเอียดหน้าจอเป็น เอช ดี Plus เหมือนกันเพื่อนๆ ความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาดูกันในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ Realme C สิบเอ็ด เนี่ย ตัวนี้ใช้ชิปเซ็ตเป็นของ MediaTek Helio จี สามสิบห้า นะฮะ ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ชิปเซ็ตขนาด สิบสอง นาโนเมตรนะ ส่วน vivo วาย สิบเอ็ด เนี่ย ซี พี ยู ใช้เป็นของ Snapdragon สี่ สามสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ก็ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์นะ ชิปเซ็ตเนี่ยขนาดเท่ากันเลยอยู่ที่ สิบสอง นาโนเมตร ซึ่งเจ้าตัว C11 เนี่ยเป็นตัวแรกของทางค่าย Realme เลยนะ ที่ได้ใช้ ซี พี ยู Helio จี สามสิบห้า ในส่วนของเวอร์ชัน Android realme C11 เนี่ยเวอร์ชัน Android เป็น Android สิบ แล้วนะเพื่อนๆเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Realme ยู ไอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ vivo วาย สิบเอ็ด กันบ้าง vivo วาย สิบเอ็ด เนี่ย Android ยังคงเป็น Android Pie เก้าจุดศูนย์ อยู่นะ ยังไม่ใช่ Android สิบ นะเพื่อนๆ แล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch โอ เอส เก้าจุดหนึ่ง นะฮะ ในส่วนของแรมกันหน่อยทีนี้อ่ะ Realme C11 เนี่ย แรมตัวนี้มา สอง นะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ย Storage อยู่ที่ สามสิบสอง กิก ส่วนตัว vivo วาย สิบเอ็ด นะครับ แรมเนี่ยมากกว่านะ ตัวนี้ได้แรมมา สาม ROM สามสิบสองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของกล้องกันบ้างนะ เริ่มจากกล้องหน้าก่อนนะครับ Realme C11 เนี่ยกล้องหน้าของเขาความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลเพื่อนๆ ส่วนตัว vivo วาย สิบเอ็ด นะครับ วาย สิบเอ็ด เนี่ยกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดของ vivo จะมากกว่านะฮะ ในส่วนของกล้องหลังนะเพื่อนๆ ทั้งคู่เนี่ยมีกล้องมาให้ใช้งานทั้งหมด สอง ตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ทาง Realme C11 ก่อนละกัน ตัวแรกเลยเนี่ยจะเป็นกล้องหลักนะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะ ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวนี้เขามีโหมดกลางคืนมาให้ โหมดกลางคืนของทาง Realme นะครับจะเป็นโหมด Super Nightscape นะฮะ อีกกล้องตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นกล้องเอาไว้ถ่ายหมวดบุคคลหรือว่ากล้อง Portrait นั่นเอง ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะ ส่วนตัว vivo วาย สิบเอ็ด นะฮะ กล้องหลังก็มีมาให้ใช้งานทั้งหมด สอง ตัวเหมือนกัน ตัวแรกความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็นกล้องหลักนะ แต่ว่าเจ้าตัว vivo วาย สิบเอ็ด เนี่ยไม่มีโหมดกลางคืนมาให้ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล้องวัดความลึกเพื่อนๆ หรือว่ากล้อง depth เนี่ย ตัวนี้ก็ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลเท่ากันนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ทั้งตัว Realme C11 แล้วก็ตัว vivo วาย สิบเอ็ด เนี่ยทั้งคู่ความจุเท่ากันเลยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ในส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ทั้งตัว C11 แล้วก็ วาย สิบเอ็ด เนี่ยสามารถรองรับ Wi-Fi ได้แค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์เนี่ยคือยังไม่รองรับทั้งคู่เลย เดี๋ยวเรามาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยเพื่อนๆ ดูซิว่าตัวไหนมันถ่ายรูปได้เจ๋งกว่ากันนะครับ พี่ขออนุญาตเริ่มจากโหมดกลางคืนก่อนละกัน Realme C11 เนี่ยอย่างที่บอกไปนะว่ากล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ส่วนตัว vivo วาย สิบเอ็ด เนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซลเหมือนกัน ต้องบอกก่อนเลยว่าสมาร์ทโฟนที่ราคาไม่ได้แพงมากเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะจะไม่มีโหมดกลางคืนมาให้ แต่ว่า Realme C11 มีโหมดกลางคืนมาให้ใช้งานนะครับ พี่ใหญ่ไปลอง test ด้านนอกมาเนี่ยคือต้องบอกว่าเฮ้ยมันมันรู้สึกว่ามันเกินราคาไปมากนะ แล้วการถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนเนี่ยคือมันไม่ได้แบบว่าแค่พอถ่ายได้นะ คือมันสามารถทำได้ดีเลย ส่วนตัว vivo วาย สิบเอ็ด เนี่ยแน่นอนหรอกว่าพอไม่มีโหมดกลางคืนมาให้เรื่องของการถ่ายรูปเวลากลางคืนเนี่ยมันก็อาจจะดูด้อยกว่า Realme C11 นะครับ มาดูการถ่ายรูปกลางวันกันบ้างนะ ตัวนี้ก็ใช้กล้องหลักอยู่เหมือนเดิมเพื่อนๆ การถ่ายส่วนที่เป็นสีเขียวเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ารายละเอียดของสีนี่คือมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ Realme C11 เนี่ยสีสันค่อนข้างที่จะสดใสแล้วก็แลดูเป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยโทนแสงโทนสีของเขาจะเป็นออกแนวจืดๆหน่อย รูปนี้เป็นการถ่ายแบบชัดทั้งภาพนะเพื่อนๆ เราจะเห็นได้เลยว่า Realme C สิบเอ็ด เนี่ยการถ่ายแบบชัดทั้งภาพเนี่ยคือฉากด้านหลังมันชัดเหมือนกัน เห็นไหมรายละเอียดฉากด้านหลังนี่คือโอ้โหดีมากๆเพื่อนๆ ส่วนตัว vivo Y สิบเอ็ด เพื่อนๆเห็นไหมอ่าตัวศาลาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่แบบว่าแสงจ้าๆอย่างเดียวเลย รายละเอียดในส่วนของหลังคาหรือแม้กระทั่งตัวพญานาคเนี่ยสีมันค่อนข้างจืดไปมากๆเลย ซึ่งทาง Realme C สิบเอ็ด เนี่ยรายละเอียดของสีคือดีมากๆเพื่อนๆ ชัดทั้งภาพนี่คือว่าชัดจริงๆนะ สีส่วนที่อยู่ไกลๆเนี่ยคือว่าเห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจนเลย เพื่อนๆเห็นตัวเปลือกไม้ไหม เปลือกไม้นี่คือเวลาที่เราซูมดูรายละเอียดเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะคมมากเลยนะ แล้วรายละเอียดคือโอ้โหชัดเจนมากๆ พอเวลาเราซูมดูรายละเอียดเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างเลยแหละว่าขอบของต้นไม้เนี่ย Realme C สิบเอ็ด คมมาก ส่วนตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยมันจะเป็นแบบไม่ค่อยคมเท่าไหร่อ่ะ เห็นไหมอ่า เลื่อนดูให้ดูรายละเอียดเลย นี่เรื่องของความคมชัดเนี่ยพอซูมดูรายละเอียดเราจะเห็นได้เลยว่ามันแตกต่างกันค่อนข้างมากนะ จากรูปเมื่อกี้นะครับที่เราถ่ายแบบชัดทั้งภาพเนี่ยเราเปลี่ยนมาเป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอกันบ้าง ไม่ใช่ว่าเฉพาะการถ่ายบุคคลเท่านั้นนะ สามารถถ่ายวัตถุได้ด้วยในการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยอ่าต้องบอกว่าค่อนข้างฉลาดด้วยกันทั้งคู่นะ แต่การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าในเรื่องของความคมชัดนี่คือ Realme C สิบเอ็ด ดีกว่ามาก ดีกว่าตรงไหน ดีกว่าตรงที่ว่าฉากตัดระหว่างด้านหลังกับตัวแบบเนี่ย Realme C สิบเอ็ด คมกว่ามากๆ เห็นไหม ส่วนที่เบลอเนี่ยไม่มีกินเข้ามาในตัวแบบเลย ขอบไม้นี่คือคมกริบมากๆ เพื่อนๆดู เห็นไหมอ่าพี่ใหญ่เลื่อนให้ดูเลย ว่าขอบมันคมกว่ากันมากๆ ส่วนเจ้าตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยความเบลอมันกินเข้ามาในตัวแบบ เห็นไหมขอบนี่คือเบลอเลย นี่นี่คือส่วนที่แตกต่างกันนะครับการถ่ายรูปแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยการจัดการขอบการจัดการส่วนตัดเนี่ยต้องบอกว่า Realme C สิบเอ็ด ทำได้ดีกว่า มาดูกันในส่วนของกล้องหน้ากันบ้างทีนี้นะกล้องหน้าเนี่ย Realme C สิบเอ็ด อยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลส่วนตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลถ้ามองกันที่ตัวเลขเนี่ย vivo Y สิบเอ็ด ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะอ่าแต่พอเวลาถ่ายมาจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าถือว่ามีความใกล้เคียงกันเลยนะปึ้งเห็นไหมรูปภาพที่เบรกขึ้นมาให้ดูเราจะเห็นได้เลยว่า Realme C สิบเอ็ด เนี่ยเรื่องของสีสันเนี่ยเป็นธรรมชาติมากกว่าอีกต่างหากนะแล้วก็ในเรื่องของความคมชัดเนี่ยตัวเลขอาจจะน้อยกว่านะครับแต่พอเวลาถ่ายจริงเนี่ยถือว่ามีความใกล้เคียงกันเรื่องของโทนสีโทนแสงอย่างที่บอกไปว่าแล้วแต่คนชอบนะครับเจ้าตัว Realme C สิบเอ็ด สีสันอาจจะเป็นออกแนวแบบธรรมชาติธรรมชาตินะส่วนตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะเป็นออกแนวอุ่นๆนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบจริงๆการซูมเพื่อดูรายละเอียดเนี่ยถือว่ามีความใกล้เคียงกันนะ อ่าเห็นไหมนี่แตกต่างกันในเรื่องของโทนสีโทนแสงเท่านั้นส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนะฮะ Realme C สิบเอ็ด เนี่ยสามารถถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอได้เห็นไหมเนี่ยอ่าการตัดของตัวแบบก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะขอบพวกนี้เห็นไหมเพื่อนๆไม่มีกินเข้ามาในตัวแบบ นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับส่วนตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยไม่สามารถถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอได้นะเพื่อนๆมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมอ่ามันจะเป็นแบบชัดทั้งภาพนะครับ โทนสีโทนแสงต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยคือ Realme C สิบเอ็ด เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นออกแนวธรรมชาติธรรมชาตินะอาจจะเป็นจืดๆนิดนึงเนาะส่วนตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยโทนสีโทนแสงจะเป็นแบบอุ่นๆเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครเน้นในเรื่องของการถ่ายเซลฟี่ด้วยกล้องหน้านะเจ้าตัว Realme C สิบเอ็ด สามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่าเพราะว่าสามารถถ่ายแบบปกติก็ได้ถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอก็ได้ส่วนเจ้าตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยได้อยู่แบบเดียวก็คือการถ่ายแบบปกตินั่นเองมาดูการถ่ายวิดีโอกันบ้างเพื่อนๆ Realme C สิบเอ็ด นะครับกล้องหลังเนี่ยสิบสามล้านพิกเซลเนาะเจ้าตัว vivo Y สิบเอ็ด เนี่ยกล้องหลังก็ สิบสาม ล้านพิกเซลเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยสามารถอัดได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะในส่วนของการอัดวิดีโอด้วยกล้องหลังเนี่ยเจ้าตัว Realme C สิบเอ็ด นะดีกว่าตรงไหนดีกว่าตรงที่ว่าระหว่างการถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถกดซูมได้เพื่อนๆมีเมนูซูมให้เราเป็น สอง เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้มือจีบขยายอ่ะอ่าปรับเข้าใจไหมส่วนเจ้าตัว vivo Y สิบเอ็ด นะครับการที่จะซูมระหว่างถ่ายวิดีโอจะต้องใช้มือซูมเท่านั้นใช้จีบเอานั่นก็คือเวลาที่เราใช้มือจีบเนี่ยมันจะมีในเรื่องของอาการสั่น ส่วนคลิปนี้นะครับเป็นการ test วิดีโอกล้องหลังแล้วนะความละเอียดที่ใหญ่ตั้งเอาไว้จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ อ่าสีสันของต้นไม้ดูเปรียบเทียบมาได้เลยนะ อ่า อันนี้คือย้อนแสงแล้วครับเพื่อนๆ มันก็จะเป็นมืดๆหน่อยนึงเนาะ อ่า เดี๋ยวพี่จะ test การเดินให้ดูละกัน ทั้งคู่ไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ test โฟกัสให้ดูแล้วกัน อ้าว ปึ้ง อ่า ไปส่วนที่อยู่ไกลนะครับ ส่วนที่อยู่ใกล้นะ อ่า ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของเจ้าตัว Realme C สิบเอ็ด เนี่ย คือมันจะสามารถซูมได้ ในวิดีโอนะ สามารถซูมได้ นี่ไง อ่า อันนี้คือระยะ สองเอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมีระยะ สี่เอ็กซ์ เนาะ แต่ สี่เอ็กซ์ เนี่ยมันก็อาจจะเป็นสั่นๆหน่อย สองเอ็กซ์ นะ อ่า ถ้ามีไม้กันสั่นจะช่วยได้ดีมากเลย ส่วนเจ้าตัว vivo วาย สิบเอ็ด นะครับ ไม่มีแถบซูมมาให้เราใช้งานนะ อ่า อันนี้ความอเนกประสงค์อะไรแบบเนี้ย Realme C สิบเอ็ด มันค่อนข้างที่จะโอเคมากกว่า สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆ ส่วนคลิปนี้เป็นการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะ การถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆ แตกต่างกันในเรื่องของโทนสีโทนแสงเท่านั้นเอง เวลาเดินมีอาการสั่นด้วยกันทั้งคู่เพื่อนๆ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการ test วิดีโอกล้องหน้านะครับของเจ้าตัว Realme C สิบเอ็ด กับเจ้าตัว vivo วาย สิบเอ็ด นะครับ ในเรื่องของมุมมองเนี่ยนี่พี่ใหญ่กลางสุดแขนนะ เราจะเห็นได้เลยว่า Realme C สิบเอ็ด เนี่ยมุมมองมันได้กว้างกว่านะครับ มันจะประมาณนี้นะ ส่วนตัว vivo วาย สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะเป็นแคบๆกว่ากันนิดนึง อ่า ในเรื่องของสีสันความคมชัดเพื่อนๆดูเปรียบเทียบได้เลยนะ นี่คือต้นไม้นะครับ ฉากหลังจะประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นย้อนแสงเนาะ อ่า วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ แต่ก็พอมีลมมาช่วยชีวิตไว้อยู่ เดี๋ยวเราเทคการเดินดูหน่อยว่ามันโอเคไหม ตัวไหนสั่นนะครับ อ่า ดูเปรียบเทียบได้เลยนะครับ อ่า ดูฉากด้านหลังนะ ตัวไหนมันคมชัด ชัดเจนมากกว่าเพื่อนๆดูได้เลย อันนี้ก็จะเป็นย้อนแสงแล้วนะ ปึ๊บ นี่คือหอโหวตนะ อ่า ประมาณนี้ โอเค วิดีโอกล้องหน้าพี่เอกขอประมาณนี้แล้วกัน ในส่วนของการดูหนังฟังเพลงผ่านพวกแอป YouTube นะฮะ ทั้งตัว Realme C สิบเอ็ด แล้วก็ตัว VIVO Y สิบเอ็ด เนี่ย ทั้งคู่สามารถดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ สีสันความคมชัดเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะ เห็นไหม แทบจะแยกกันไม่ออกเลยเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเทสลำโพงของตัว Realme C สิบเอ็ด กันบ้าง เสียงเบสโอเคเลยนะเพื่อนๆ เสียงแซกเสียงแหลมถือว่าใช้ได้เลยนะ เฮ้ยรู้สึกชอบเลยนะสำหรับเรื่องของลำโพงเนี่ย มาเทสลำโพงของเจ้าตัว VIVO Y สิบเอ็ด กันบ้าง เปิดสุดเหมือนกันนะ เสียงเบสนะครับอาจจะยังไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ ธรรมดาธรรมดาประมาณนี้ เสียงเบสเนี่ยถ้าเทียบกับ Realme C สิบเอ็ด แล้วเนี่ย C สิบเอ็ด ดีกว่านะครับ ส่วนเสียงแซกเสียงแหลมเนี่ยต้องบอกว่ามันยังไม่ค่อยคมนะเพื่อนๆจะเป็นออกแนวอื้อๆฟังดูเลย ในเรื่องของลำโพงนะครับ Realme C สิบเอ็ด เนี่ยคือดีกว่ามากๆนะฮะตัวนี้เรื่องของเบสยังธรรมดาเสียงแซกเสียงแหลมเนี่ยคือยังไม่คมนะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง test เกมกันบ้างเป็นเกม อาร์ โอ วี นะมาดูกันที่การตั้งค่าเกมกันก่อนเลยดูซิว่า Realme C สิบเอ็ด กับ VIVO Y สิบเอ็ด เนี่ยการปรับแต่งการตั้งค่าของเกมเป็นยังไงกันบ้าง อ่าเริ่มจาก Realme C สิบเอ็ด ก่อนแล้วกันนะ โหมด frame rate สูงตัวนี้มีมาให้ใช้งานไหมมีนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเปิดลองดูเลย อ่าตัวนี้ยืนยันเปิดไปเงาเมฆมีมาให้ปรับนะเพื่อนๆนะสำหรับ Realme C สิบเอ็ด เฮ้ยมีเงาเมฆมาให้ปรับด้วยค่อนข้างโอเคแหละ แล้วก็ภาพ เอช ดี ตัวนี้เอาเป็นแบบสูงมากนะ การแสดงผลสูงมากได้หรือเปล่าเนี่ย การเปิดใช้งานในโหมดสูงมากจะทำให้เครื่องของคุณใช้ทรัพยากรเฮ้ยแสดงว่าเปิดได้นะ Realme C สิบเอ็ด นะครับสามารถเปิดได้สุดหมดทุกอย่างเลยความไวมุมกล้องโอเคเลย โอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ยการแสดงผลสูงมากนะ อ่าภาพ เอช ดี ตัวนี้สูงมากเงาเมฆเปิดได้อีกต่างหากโหมด frame rate สูงเปิดได้นะครับแสดงว่าเจ้าตัว Realme C สิบเอ็ด เนี่ยสามารถปรับสุดได้หมดทุกอย่างเลยนี้เรามาดูกันที่ตัว VIVO Y สิบเอ็ด กันบ้าง วาย สิบเอ็ด ปรับอะไรได้บ้างเอ่ย วาย สิบเอ็ด นะ เอ่อ เฮ้ย โหมด frame rate สูงไม่มีนะ วาย สิบเอ็ด โหมด frame rate สูงไม่มีมาให้ใช้งาน เงาเมฆไม่มี เอ่อ ภาพ เอช ดี ตัวนี้สูงมากได้ แล้วก็การแสดงผล สูงมาก ตัวนี้อุปกรณ์ของคุณไม่รองรับ Particle เอาเป็นแบบสูงมาก เอาสูงนะ แล้วก็ความแรงของกล้องเป็นแบบสูง แสดงว่าถ้าเป็นเกม อาร์ โอ วี เนี่ย Realme C11 สามารถปรับสุดได้หมดทุกอย่าง สามารถเล่นแบบ หกสิบ frame rate ได้ การแสดงผลเป็นแบบสูงมากได้ ส่วนตัว vivo วาย สิบเอ็ด เนี่ย คือเล่นได้แค่ สามสิบ frame rate นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลอง test เกมกันลองดูว่าเล่นจริงแล้วเนี่ย Realme C11 เป็นไงบ้าง lag หรือเปล่า เพราะว่าเล่นแบบ หกสิบ frame rate เลย ส่วนเจ้าตัว vivo วาย สิบเอ็ด เนี่ยคาดการไว้ว่าเล่นเกม อาร์ โอ วี ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่ามันเล่นได้แค่ สามสิบ frame rate นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เกมกันเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลอง test เกม อาร์ โอ วี นะฮะ กับเจ้าตัว Realme C11 นะ ตัวนี้เล่นแบบ หกสิบ frame rate แล้วก็ frame rate ตอนนี้วิ่งอยู่ประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ประมาณนี้เนาะ ทุกอย่างเนี่ยคือเราปรับสุดหมดเลย อ่ะ เดินผ่านหญ้าหน่อย หญ้ามีการสั่นไหวนะครับ โอเค อันนี้บันทึกหน้าจอไปด้วยนะ ดูซิว่ามันจะไหวไหม
Is there anyone out there who can give me a challenge?
ช่วงตีก็ตกมาประมาณ สามสิบสาม นะครับ ที่เห็นเมื่อกี้นะ ตกมาประมาณ สามสิบสาม ไปโลกไป อ่า ช่วงเข้าตีอย่างเงี้ยก็ประมาณ สามสิบเจ็ด ละ สามสิบ นะครับ ตัวเลขที่ตกลงมาต่ำสุดตอนนี้เห็นอยู่ที่ สามสิบ นะ
Anyone out there who can give me a challenge?
โอเค ป้อมพังไปเรียบร้อยแล้ว เอ่อ ถ้าเล่นแบบ หกสิบ frame rate เนี่ย มันก็จะตกอยู่ประมาณ สามสิบ เนาะ อย่างต่ำเท่าที่เห็นน่ะ อ่า ถ้าใครอยากจะอรรถรสที่ดีกว่านี้นะ ก็อาจจะต้องปรับเป็นแบบ สามสิบ frame rate อ่ะเพื่อนๆ ช่วงเข้าตีถ้าเล่นแบบ หกสิบ frame rate มันก็จะมีหน่วงๆนิดนึงเนาะ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลอง test เกม อาร์ โอ วี กับตัว vivo วาย สิบเอ็ด กันบ้างนะ ตัวนี้เล่นได้แค่ สามสิบ frame rate ปรับสุดไม่ได้นะครับ มาดูกันในส่วนของความลื่นไหลของเกมเนาะ ดูซิว่าเล่นเป็นไงกันบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเล่นแบบ สามสิบ frame rate ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ตายไหม ตายไหม ช่วงเข้าตีก็มีบ้างนะที่จะเป็นแบบหน่วงๆนิดนึงอ่ะอ่า ขนาดได้ สามสิบ frame rate เนี่ย อาการหน่วงก็พอๆกันกับตัว Realme C สิบเอ็ด เลย แต่ว่า C สิบเอ็ด นั่นคือเราเล่นแบบ หกสิบ frame rate ไง อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องเกมนะ พี่ใหญ่คิดว่าตัวเอ่อ Realme C สิบเอ็ด เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่านะ เล่นแบบปรับสุดได้หมดเลย โอเค และนี่ก็คือรีวิวการ battle กันระหว่างตัว Realme C สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ตัว Vivo Y สิบเอ็ด นะ ในส่วนของราคาเนี่ยเรามาทายกันหน่อยซิว่า Realme C สิบเอ็ด เนี่ยเพื่อนๆคิดว่าสเปคที่พี่ใหญ่รีวิวไปเนี่ยมันควรจะราคาไหน ต้องบอกว่าเรื่องของกล้องนี่คือมีความโดดเด่นมาก สามารถถ่ายรูปด้วยโหมดกลางคืนได้นะฮะ ใครในเรื่องของการถ่ายรูปกลางคืนเนี่ย Realme C สิบเอ็ด สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ Realme C สิบเอ็ด เนี่ย เกม อาร์ โอ วี สามารถเปิดเป็นแบบ หกสิบ frame rate ได้ทุกอย่างปรับสุดได้หมดเลย มีเงาเมฆให้อีกต่างหาก ส่วนตัว vivo Y สิบเอ็ด ในเรื่องของเกมเนี่ยเล่นได้แค่ สามสิบ frame rate นะอ่าอรรถรสอาจจะเสียไปสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยกล้องหลัง vivo Y สิบเอ็ด ไม่มีโหมดกลางคืนมาให้ แต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยความละเอียดดีกว่าอยู่ที่ แปดล้านพิกเซล ส่วนตัว Realme C สิบเอ็ด เนี่ยกล้องหน้าแค่ ห้า ล้านนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยต้องบอกว่ามีความใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมาก เปรียบเทียบกันดูแล้วเราควรจะซื้อตัวไหนดี เพื่อนๆดูคลิปเสร็จแล้วสามารถตัดสินใจได้เลยใช่ไหม <laughs> ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เรามาคอมเมนต์กันหน่อย ดูซิว่า Realme C สิบเอ็ด เนี่ยจะเปิดตัวมาราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่เกิน สี่พัน บาทเนี่ยน่าซื้อเลยนะ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถือว่าโอเคมากๆนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของเกมเนี่ยปรับสุดได้หมดเลยสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตาม ใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยละกัน เวลาที่มีคลิปข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมา เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ